กลุ่มที่ผมจะไปด้วยครับ เชียงรายวันนี้
รถพร้อมครับแต่คนไม่ค่อยพร้อม
<laughs> ฝั่งนู้นคือฝั่งลาวนะครับ กำลังนั่งกินข้าวอยู่ สวัสดีครับพบกับผม FRAMEไปเที่ยวนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ผมจะไปเที่ยวที่ อ่า เชียงรายนะครับ วันนี้ไม่ได้ไปคนเดียวนะครับ วันนี้ผมจะไปกับ อ่า กลุ่มรุ่นเก่านะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่ากลุ่มรุ่นเก่านั้นเป็นยังไงนะครับ <laughs> โอเคใกล้ถึงนะครับ อันนี้นะครับนี่ มาถึงแล้วกลุ่มรุ่นเก่า <laughs> กำลังออกเดินทางครับนี่ครับ <laughs> ครับผม เป็นไงครับวันนี้เต็มที่ ครับผมนี่ครับคือกลุ่มที่ผมจะไปด้วยครับ เชียงรายวันนี้ กำลังออกเดินทางครับ ผมมาเป็นคนสุดท้ายพอดี
การเดินทางครั้งนี้กับกลุ่มตากไบเกอร์ หรือฉายาที่ผมตั้งให้ก็คือกลุ่มรุ่นเก่านะครับ ที่แต่ละคนก็อายุไม่น้อยแล้วนะครับ เริ่มเดินทางออกตั้งแต่เวลาประมาณ แปดโมงสามสิบนาทีจากหอกิตติคุณจังหวัดตาก มุ่งหน้าไปจุดหมายปลายทางของวันนี้ก็คือโรงแรมแม่โขงวิว อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย กับอากาศยามเช้าที่ยังเย็นสบาย ไปยังจุดหมายต่างๆระหว่างทาง โดยจุดหมายแรกก็คือปั๊มปตทเถินจังหวัดลำปางนะครับ
อ่ะตอนนี้ผมอยู่ที่ปตทเถินนะครับ มาแวะเติมน้ำมันแล้วก็แวะนั่งพักกินกาแฟกันนะครับ เดี๋ยวไปคุยกับ กลุ่มรุ่นเก่านะครับที่ผมมาด้วยนะครับเฮเซอร์เป็นไงบ้างครับ
โอ้ สบาย
สบายอะ <laughs> มันมัน
มันมัน มันจริง
พี่ชัยเป็นไงบ้างครับ
โอเคเลย
โอเค อันนี้แค่ถึงเถินอยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังยังอีก อีกเยอะอีกเยอะ
เยอะอีกเยอะอีกเยอะ เดี๋ยวไปคุยกันกลุ่มข้างบนกันครับ นี่คือกลุ่มข้างบนนะครับ พี่ยศเป็นไงบ้างครับ
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย
อ่าชิวๆ
เป็นไงบ้างครับ สบายสบาย
ขับรถยนต์ตามไปเนี่ย
นี่เด้แม่ฝันหวานมาเดี๋ยวแล้วแซงนำเลยโอ้โหไหนวะ
<laughs> เป็นไงบ้างครับ
สบายดีครับ
<laughs>
สบายดีครับ
สบายดีครับ
มันดีครับ
เมื่อหายเหนื่อยกันแล้วก็ออกจากปั๊มมุ่งหน้าไปยังจุดหมายต่อไปก็คือปั๊มปตทจังหวัดลำปาง เป็นปั๊มสุดท้ายก่อนขึ้นไปยังจังหวัดพะเยานะครับ และแวะไปรับสมาชิกอีกท่านหนึ่งก็คือพี่แอดที่รออยู่ที่ปั๊มล่วงหน้านะครับ เป็นสมาชิกผู้หญิงขี่ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ เจ็ดห้าศูนย์ จี เอส นะครับ
แล้วตอนนี้ผมก็ถึงปตทนะครับ ก่อนขึ้นพะเยานะครับ มาแวะเติมน้ำมันแล้วพักกันนะครับ ครับ ไม่ใช่ครับ ครับ อะไร อ๋อ กระจก ครับพี่ มีครับ เดี๋ยวผมมาให้ครับ อ่า ได้แค่นี้ เราแค่ขับไปก่อนครับ
เจ็ดสิบสอง
<laughs>
ปีขานะครับ เจ็ดสิบสอง บั้นปลายชีวิตเที่ยวให้
เที่ยวให้สุดครับผม พี่แอสสวัสดีครับ ครับผม
พูดด้วยน้องพูดด้วย
เต็มพร้อมยังครับทริปนี้
รถพร้อมครับแต่คนไม่ค่อยพร้อม
<laughs>
ได้เลยครับ
รอนานไหมครับพี่เนี่ย
ยี่สิบนาทีเอง
ยี่สิบนาที อ๋อครับผม
นั่งกินกาแฟหมดแก้วพอดีมากันเลย
ครับผม สู้ๆครับ <laughs> อันนี้กำลัง
เออนะรอร้านอาหารไปนั่งชิวๆดีกว่า
คุยเรื่องร้านอาหารครับ
อีกประมาณสักยี่สิบกิโล
งั้นก็ที่เดิม
ที่เดิมที่เดิม เดี๋ยวเดี๋ยวชื่อร้านอะไรนะ อ่าอ่าลำปางอ่าลำลำปางวัลเล่ ซ้ายมือที่ยายช้อยไปใครแล้ว ประมาณสักยี่สิบโล
เฮ้ยเอากล้องออกมาดิให้แอดถ่ายให้หน่อยไหม
จากนั้นก็ออกเดินทางกันต่อกับอากาศร้อนๆในเวลาใกล้เที่ยงและท้องเริ่มหิวกันแล้วนะครับ ไปยังร้านอาหารลำปางวัลเลย์เป็นจุดหมายต่อไปที่จะไปกินอาหารเที่ยงและพักเหนื่อยกันนะครับ โดยระหว่างทางก็มีโค้งให้เล่นกันเกือบตลอดเส้นทางกับถนนเส้นลำปางไปพะเยานะครับ
โอเค ตอนนี้ถึงแล้วครับ ลำปางวัลเลย์ครับ ลำปางวัลเลย์ถึงแล้ว
ตอนนี้ผมก็ถึงแล้วครับลำปางวัลเลย์นะครับ นี่ครับ ลำปางวัลเลย์ วิวสวยมากนะครับ มาพักกินอาหารเที่ยงกันที่นี่นะครับ ลำปางวัลเลย์ ตอนนี้แดดก็ร้อนมากเลยครับเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันดีกว่านะครับ
ตอนนี้กำลังมาสั่งอาหารกันกินนะครับ เป็นไงบ้างครับ โค้งสนุก
โอ้โหโค้งโคตรมันเลย
<laughs>
ตอนไอ้ Frame ไอ้ Frame มาแซงข้างบนเขากูตะโกนไอ้ Frame ยางมึงไม่ดีเลย
ไม่ได้คิด อันนี้เห็นเห็นเบาๆแล้วผมนึกนะผมเลยมาเลย
กูกลัวยางไม่ใช่เหรอ
ไม่กล้าเข้าสิ
ตอนนี้ก็มากันเพียบเลยนะครับ
เอาให้มันแน่ซะก่อนไง
มาทั้งรถยนต์แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์นะครับ หลายคนเลย
เมื่อพักกินข้าวกันเสร็จแล้วก็ออกลุยกันต่อนะครับ กับอากาศที่ร้อนสุดๆ กับโค้งสนุกๆขึ้นไปยังจังหวัดพะเยา ซึ่งแต่ละคนนั้นมีความสามารถในการขับขี่ไม่เท่ากัน ช้าเร็วแตกต่างกันไป แต่เน้นความปลอดภัยในการขับขี่นะครับทำให้กลุ่มแยกออกเป็นสามกลุ่ม แต่มีจุดหมายที่ทุกคนต้องไปเจอกันก็คือปั๊มปตทจังหวัดพะเยาเป็นจุดหมายต่อไปนะครับ
เอาตอนนี้ผมเข้ามาพะเยานะครับ กำลังไปหาปั๊มน้ำมันนะครับ อ่าตอนนี้ผมถึงปั๊มปตทครับ ที่พะเยานะครับ ตอนนี้มาจอดพักกันครับ นี่นะครับ จอดพักกันโอ้โห เหมือนเหมือนไกลมากนะครับ เนี่ย <laughs> เหนื่อยเหนื่อยแปลกๆนะครับ มาพักกันนะครับ เดี๋ยวจะไป ลุยกันต่อแล้วไปเชียงรายนะครับ ไปแวะปั๊มปตทที่เทิงกันต่อนะครับ เป็นไงบ้างครับ
ครับ
เหนื่อยมากไหม
โอ้
เหนื่อยมากไหม
สบายครับ ตอนนี้ตอนนี้เรามาถึงที่อะไรนะ
ครับผม
อ่า อ่า พะเยาพะเยา
ปตทพะเยา
พะเยาพะเยา
ครับผม
พะเยา
พะเยารอเธอ
จากนั้นก็ออกเดินทางออกจากปั๊ม เดินทางกันต่อไปยังปั๊มปตทเทิง จังหวัดเชียงราย โดยใช้เส้นทางลัดเลาะเข้าหมู่บ้าน ตัดผ่านหมู่บ้านไปยังถนนหลัก ระหว่างทางก็เจอทั้งหมู่บ้าน ทุ่งนา ภูเขา ที่สวยงามระหว่างทาง ในเส้นทางนี้แต่ละคนนั้นขี่เกาะกลุ่มกันเป็นขบวนตามผู้นำตลอดทั้งเส้นทางนะครับ เพราะถ้าหลุดออกจากขบวนหรือผู้นำทางไปก็อาจจะหลงได้นะครับ เมื่อออกจากปั๊มปตทเทิง ก็ได้เวลามุ่งหน้าไปยังโรงแรมแม่โขงวิว ซึ่งเป็นจุดหมายต่อไป และเป็นจุดหมายสุดท้ายของวันนี้นะครับ กับอุณหภูมิที่เริ่มเย็นลงเรื่อยๆ ตามพระอาทิตย์ที่ใกล้ลับขอบฟ้าไป บวกกับเส้นทางที่ตรงไปเรื่อยๆ ทำให้ทุกคนขับขี่กันอย่างสบายมากขึ้น ตลอดทั้งเส้นทางนี้นะครับ
อ่าตอนนี้ผมก็มาถึงเชียงของแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังไปที่โรงแรมโขงวิวนะครับ เพื่อเข้าพักนะครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณห้าโมงสามสิบนาทีนะครับ ก็ใกล้จะหกโมงนะครับ เริ่มมืดละ เชียงของหรือเชียงรายเนี่ยผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกครับเนี่ย เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้มา และมากับกลุ่มรุ่นเก่านะครับ <laughs> ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ
อ่าตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ โรงแรมโขงวิวนะครับ โรงแรมโขงวิว ด้านหน้าของโรงแรมโขงวิวนี่วิวสวยมากครับ นี่แม่น้ำโขงเลย บรรยากาศริมแม่น้ำโขงนะครับ มีผู้คนมาวิ่งกันนะ แม่น้ำโขง ฝั่งก็คือฝั่งลาวนะครับ สวยมาก เป็นไงบ้างครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยอร่อยร้านริมน้ำ
ครับผม
อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยจริงๆเลยค่ะ
ครับ
อร่อยอร่อย
อร่อยนี่ครับบรรยากาศกำลังนั่งกินข้าวอยู่เลยอ่ะตอนนี้ผมก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ตรง อ่าริมแม่น้ำโขงนะครับ อ่าด้านหน้าโรงแรมผมเองนะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะดังหน่อยนะครับ เพราะว่าจะตั้งวงร้องเพลงกันนะครับ คืนนี้ แต่ก็ไม่ดังมากนะครับ แต่ไม่รบกวนคนอื่นนะครับเอาละครับ เดี๋ยวผมขอตัวเข้าห้องไปนอนก่อนนะครับ เพราะว่าเพลียมากนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้เดินทางต่อนะครับ ประมาณเก้าโมงเช้านะครับ เพื่อไปอ่าจุดต่อไปนะครับก็คืออ่าสามเหลี่ยมทองคำนะครับ ที่เป็นฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งพม่านะครับว่าสวยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวไปเที่ยวกันนะครับ จากนั้นทุกคนก็ปาร์ตี้และร้องเพลงกันอย่างสนุกสนานนะครับ และส่วนตัวผมเองนั้นก็เข้าห้องไปนอนก่อนนะครับ เพื่อเติมแรงไปเที่ยวในวันพรุ่งนี้ต่อไปนะครับ
อ่ะตอนนี้ถึงแล้วนะครับ สามเหลี่ยมทองคำครับ แม่น้ำสองสีครับนี่
ผมก็มาด้วยนะครับ
นี่คือบรรยากาศด้านในนะครับ